ผมจะเล่าเรื่องจริงที่ยังหลอกหลอน อันเนลีส มิเชล หญิงสาวชาวเยอรมันที่ถูกกล่าวอ้างว่าถูกปีศาจสิงสู่ เรื่องราวการขับไล่ผีของเธอกลายเป็นหนึ่งในคดีที่สะเทือนขวัญที่สุด เสียงกรีดร้องโหยหวน เสียงสวดมนต์ที่ดุดัน ทุกอย่างถูกบันทึกไว้ ผมเคยได้ยินเสียงจริงของเธอ มันไม่ใช่เสียงของมนุษย์ปกติ ปล่อยฉันไป ปล่อยฉัน เสียงนั้นแหบแห้งและเจ็บปวด ราวกับมาจากขุมนรก มีการกล่าวอ้างว่าเธอถูกครอบงำโดยปีศาจหลายตน ลูซิเฟอร์ ยูดาส เนโรระลึก บาทหลวงสองรูปพยายามขับไล่พวกมัน แต่ทุกอย่างกลับเลวร้ายลง ฉัน ฉันไม่ไหวแล้ว อันเนลีสกระซิบก่อนสิ้นใจ ร่างกายของเธอผ่ายผอมและบอบช้ำจากการต่อสู้ที่ไม่สิ้นสุด อันเนลีส มิเชล เสียชีวิตด้วยความทรมาน แต่เสียงของเธอยังคงอยู่ เป็นเครื่องเตือนใจถึงความมืดมิดที่อาจแฝงตัวอยู่ในโลกที่เรามองไม่เห็น เป็นเสียงจริงจากนรกที่ยังคงก้องกังวาน